สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะ รายการที่สถานีโทรทัศน์ TNN2 ร่วมกับมูลนิธิรักเมืองไทยค่ะ กับการที่เราอยากให้คนไทยมีส่วนร่วมในการช่วยกันนะคะ พัฒนาสังคมแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะคะ เปิดศักราชใหม่ของเดือนมกราคมนะคะ ที่ผ่านมา แล้วเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่หลายๆคนก็ยัง อยู่ในอารมณ์ของการเฉลิมฉลองของเทศกาลปีใหม่นะคะ แล้วก็หลายท่านก็อาจจะได้มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยก็อากาศหนาวเย็นที่เราเรียกว่าเป็นอากาศที่สดชื่นนะคะสำหรับในฤดูนี้ก็เป็นฤดูท่องเที่ยวกับการที่ไปกับครอบครัวหรือคนที่เรารักโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้ไป สัมผัสนะคะกับศิลปะและวัฒนธรรมที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะและวันนี้นะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นงานศิลปะที่เราอยากจะให้ทุกๆท่านได้มีส่วนร่วมในการภาคภูมิใจนะคะก็ มีวิทยากรกิตติมศักดิ์นะคะคุณกชพรจันแก้วนะคะท่านเป็น CEO เจ้าของธุรกิจแบรนด์ไทยล้านนาหรือที่เรียกว่ากาดผัดครัวฮอมหรือกาดผัดดร.พาค่ะก็สวัสดีค่ะต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะพอพูดเกริ่นมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเราก็คงได้รู้นะคะว่าวันนี้ขอเรียกคุณอ้อแล้วกันนะคะคุณอ้อเองได้มีส่วนที่เป็นการขับเคลื่อนงานศิลปะที่เป็นงานฝีมือของคนไทยในภาคเหนือนะคะเพื่อให้ไปสู่เวทีโลกก็อยากให้ได้พูดถึงที่มาที่ไปโดยเฉพาะชื่อกาดผัดครัวฮอมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือธุรกิจก็เริ่มจากที่บ้านค่ะ รุ่นคุณตาคุณยายที่มาจากคนจีนพ้นทะเล
ค่ะ
จีน 12 ปันนาค่ะ มาจาก เวียงคำแถนภูฏานหลวง รุ่นของจินซีฮ่องเต้เลยค่ะก็อพยพ
อืม ค่ะ
มาซื้อที่ในเมืองไทย แล้วก็แต่งงานกับคุณยาย
ค่ะ
ที่เป็นคนไทย 100% นะคะ ก็ได้สืบสาน ความเป็นเสน่ห์ทางเหนือคือ ของรุ่นท่านทวดคือเจ้าดารารัศมี
ค่ะ ค่ะ
อัครมเหสีของรัชกาลที่ 5 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สืบสานปรัชญาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรม ราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ซึ่งพระองค์ท่านได้ทำเกี่ยวกับผ้าไหม
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งผ้าไหมเราจะมีศูนย์เลี้ยงหม่อนไหมอยู่ที่ สวนสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริม
ที่เชียงใหม่
ค่ะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นที่รู้จักของคนอินเดีย
ค่ะ อือฮึ
เป็นเสน่ห์ที่
อืมจริงๆที่เป็นที่รู้จักทั่วโลกนะคะเพราะว่า
ใช่ใช่
ท่านได้เผยแพร่ศิลปะงานนี้โดยจัดงานเป็น Silk Festival ขึ้นทุกๆปีก็จะเชิญทูตานุทูตจากหลายประเทศมากๆนะคะให้เข้ามาได้เห็นฝีมือนะคะศิลปะของความสวยงามแล้วก็เป็น
อืม
หลายๆ หลายๆจังหวัดต้องบอกว่าก็จะมีชื่อลายผ้าไหมที่แตกต่างกันของเชียงใหม่ก็จะมีศิลปะของล้านนาเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการผสมผสานค่ะ
อือฮึ
เดิมทีเราจะทำเป็นผ้าฝ้าย ทางเหนือเราจะเริ่มมาจากงานคราฟต์
ค่ะ
อย่างที่มาอัดรายการวันเนี้ย
อ๋อที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นงานครามงานครามก็คือที่เราเอาสีย้อมครามมา
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็งานทำมือ
ใช่ไหมคะ
handmade
ค่ะ
ค่ะก็ถ้า
อย่างหมวกใบนี้เนี่ยแน่นอนเลยสีย้อมครามด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ หลังๆเรานำนวัตกรรมเข้ามาก็
ๆค่ะ
จากงานทำมือแล้วก็จะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมก็เริ่มมีการทอจากเครื่องนอกจากทอมือ
อือฮึ
แล้วก็เรามีการส่งเสริมลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมกระจาย
อืม ค่ะ
รายได้สู่สังคมชุมชนแล้วก็ผู้พิการทางสายตาค่ะ
อืม
รวมไปถึง ทัณฑสถานหญิงที่เป็นโครงการของ สมเด็จเจ้าฟ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาหรือที่เรียกพระองค์ท่านว่าพระองค์ภาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นชิ้นงานตัวนี้ค่ะทัณฑสถานหญิง
อืม
ก็อยู่ที่เชียงใหม่เลยค่ะเป็นร้านกาแฟข้างล่างข้างบนก็จะเป็น
ค่ะ
โชว์ขายสินค้าค่ะ
อือฮึ
ซึ่งเราก็จะนำไป ออกงานแสดงที่อินเดียด้วย
อืม
ซึ่งจะเดินทางวันที่17
ค่ะ
คือพรุ่งนี้ เอ้ยไม่ใช่ <chuckles>
เดินทางไปเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
ค่ะค่ะเดินทางไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีไปอีกค่ะเรื่อยๆก็
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เริ่มไปเมื่อวันที่17ธันวาที่ผ่านมาค่ะก็นำชุดนี้ไปแสดงค่ะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ถ้าสังเกตตัวนี้จะเป็นลายเนตรฤทัย ของกองทุนธนาคารออมสินค่ะ
อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นที่แสดงนิทรรศการนะคะ
ก็ ที่เชียงใหม่
โครงการกำลังใจของท่านนะคะที่ส่งเสริมให้กับนักโทษหญิงได้มี การใช้เวลาว่างนะคะในช่วงที่อยู่ใน นั้นก็สามารถที่จะนำเอา ความรู้ เมื่อเขาออกไปแล้วเขาก็สามารถที่จะเอาความรู้ในเรื่องของงานเย็บงานปักงานทออะไรพวกนี้เอาไปต่อยอดหารายได้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็มาทำงานร่วมกับเราได้ที่บริษัทก็เราเปิดบริษัทด้วยค่ะชื่อบริษัท SKC Houseland Export กาดผัดเทศคือเราส่งออกผ้าไทยโอท็อปทุกชนิดค่ะ
ค่ะ อะฮะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เป็นผ้าสำเร็จรูปหมวกกระเป๋าเสื้อผ้ากางเกงค่ะ
ก็เรียกว่าถ้าเกิดนักโทษหญิงท่านใดที่ได้ออกมาแล้วนะคะยังไม่มีงานทำที่นี่ก็เปิดรับ
รับค่ะ
นะคะก็คงอาจจะมาดูฝีมือ กันว่าของใครเนี่ยจะมีความสามารถกันมากกว่ากัน
ค่ะ
แต่ก็เป็นการให้โอกาสกับเขานะคะเพราะบางครั้งออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็อันนี้เป็นคนตาบอดทำทั้งชิ้นเลยค่ะทอมือ
อืมแล้วคนตาบอดเขาสามารถที่จะทำได้เหรอคะ
ทำได้ ใช่ค่ะ
อือฮึ
ก็ไปเยี่ยมชมได้ที่อมก๋อยค่ะ
อืมอยู่ไกลเหมือนกันนะคะที่อมก๋อยที่เชียงใหม่
อยู่บนใช่ค่อนข้างไกลแต่ว่า
อะฮะ
ก็มีจัดนิทรรศการก็จะชวนลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็น signature เพิ่งมาเปิดตัวในรายการนี้ครั้งแรก
ค่ะๆคือเขาทอแล้วเขาใช้สัมผัสเอาหรือว่าจะ
ใช่ใช่สัมผัสค่ะ
อืม
ก็1เดือนจะได้ประมาณ2-3ผืน
อืมแต่อาจจะต้องมีผู้ช่วยคอยบอกสีด้ายอะไรด้วยไหมคะ
จะมีเขาที่เรียกว่าผู้พิการทางสายตาคือบางท่านก็จะอาจจะตาบอดไปหนึ่งข้าง
ค่ะ อืม
แต่คนที่ทอส่วนใหญ่จะเป็นคนตาบอดสองข้าง คนชราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เขาจะอาศัยการจับ เวลาเขาทอเขาจะสัมผัสแล้วสีด้ายก็จะมีแค่สองสี
สัมผัส ค่ะ อืม
เก่งค่ะก็ไปยืนมองว่าเอ๊ะเขารู้ด้วยว่า
อาจจะมีเนื้อของสีถ้าเป็นสีพื้นขาวก็อาจจะเส้นด้ายบางกว่าเส้นที่เป็นสีใช่ไหมคะ
ใช่ๆๆน่าจะประมาณนั้นแล้วก็เขาก็จะนับช่อง
ค่ะ
แล้วก็สอดด้ายอีกสีหนึ่งเงี้ยค่ะ
อืมแล้วสามารถสอดออกมาเป็นลวดลายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ
ถ้าก็เห็นทางพี่ก้อยบอกว่ามีการทำสารคดีถ้าเกิดอยากไปทำก็เราก็ยินดีค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เพิ่งทำมาได้ประมาณตอนนี้จดลิขสิทธิ์
อือฮึ
เป็นของเราอะค่ะก็
ค่ะ
เป็นของเมืองไทยนะคะไม่ใช่ของบริษัทนะคะถ้าของบริษัทก็จะเป็นแบรนด์กาดผัดดรพา
ค่ะ อ๋อค่ะ
พาก็คือ Pet Animal หรือว่า People
แต่อย่างงี้เราติด เป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ไหมคะว่าอันเนี้ยเป็นผลงานของผู้พิการทางสายตา
ใช่ค่ะพี่สังเกตดูรูปนี้จะเป็นรูปดวงตา
ค่ะ อ๋ออ๋อใช่ใช่ค่ะเป็นรูปตาค่ะ
ค่ะ ใช่เป็นรูปดวงตาแล้วก็มีขนสีมีขนตาสี่เส้น
อืม เหมือนคล้ายๆขนตาค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนงานตรงนู้นจะเป็นงานคราฟต์
ค่ะ
ก็ชาวบ้านชุมชนหรือว่าแม่บ้านเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถปักและส่งออกค่ะเป็นงาน OEM
เราก็ส่งเสริมให้มีรายได้เสริมกัน
ใช่ค่ะนอกจากเราจะผลิตในโรงงานเป็นหลักเราก็จ้างชุมชนด้วยวิสาหกิจชุมชนค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ อืม
กระจายรายได้แล้วก็พื้นที่บนภูเขา
อย่างงานที่กระเป๋าสีชมพูโทษนะคะพอดีเห็นเป็นงานปักอันนี้เป็นงานปักตอนแรกนึกว่าเป็นงานพิมพ์นะพอมองเข้าไปใกล้ๆอะสวยมากแล้วก็เป็นลวดลายที่แบบน่ารักมากๆอันนี้คือของกลุ่มชนเผ่าหรือเปล่าคะหรือว่าชาวเขาหรือว่า
จะ
จะเป็น
เป็นทั้งชาวเขาแล้วก็ลวดลายทั้งจีน ที่เราจะเป็นคนวาดค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็
อืม
ดีไซน์ออกมาแล้วก็ให้ชาวบ้านแล้วก็ให้ ผู้ต้องขังทัณฑสถานปัก2ชิ้นนี้จะเป็นผลงานของทัณฑสถาน
อืมค่ะ
ก็2ชิ้นก็
อันนั้นงานปักอาจจะเป็นทั่วๆไปที่เราเห็นเป็นลวดลายของคนเหนือเนี่ยนะคะจะมีผ้างานผ้าปักเนี่ยอยู่เยอะแต่ถ้าอันเนี้ยเราจะเห็นเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ ชิเนโกะ
เด็กๆ
เขาเรียกว่าลายชิเนโกะทางญี่ปุ่นมาจากชิเนโกะค่ะ
อ๋อค่ะนั่นน่ะสิคะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟญี่ปุ่น
อันนี้ผ้าพิมพ์หรือเปล่าคะหรือผ้าปัก
ผ้าปักมือเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นผ้าปักเหรอโทษทีนะคะ
ด้นมือ
ตอนแรกมองไปนึกว่าเป็นงานพิมพ์
ไม่ใช่ผ้าม่าน ผ้าปักค่ะ
อ๋อ สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ ยังเป็นผ้าเฉยๆอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็สามารถ
ปักบนผ้าฝ้าย ใช่ใช่ค่ะ ลูกค้าบางท่านก็จะไปเข้ากรอบ
อ๋อค่ะเป็นกรอบรูป
เส้น ใช่ค่ะเส้นด้ายถ้าสังเกตดูจะเป็นเส้นด้ายผ้าฝ้ายไม่ใช่ด้ายผ้าไหมญี่ปุ่นหรือว่าอะไร
นะคะ ใช่ๆจะออกมาหนาขึ้นมานิดหนึ่งมีนูนขึ้นมาด้วยอะนะคะแต่ลายนี้จะเป็นลายสไตล์แบบคนที่ชอบงาน
ใช่ค่ะ เลี้ยงปลาคาร์ฟ
งานที่เลี้ยงปลาปลานี่ใส่กรอบรูปก็จะเป็นเรื่องของความเป็นมงคลด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็มีลูกค้าบางท่านก็ไปติดในเสื้อคลุมเสื้อสูทเสื้อโค้ทเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะๆ
ก็ชิ้นถัดไปก็จะเป็นผ้าไหมซึ่งล่าสุดทูตอินเอ๊ยทูตรัสเซียใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้เหรอคะ ค่ะ
ก็ผ้าไหมศิลปาชีพค่ะแล้วก็มาทำ
อ๋อ เราก็เอาซื้อจากของงานศิลปาชีพมา
แล้วแปรรูป
ใช่ไหมคะแล้วก็มาทำเป็นออกแบบดีไซน์ให้เป็นกระเป๋าซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยขอโทษนะคะพอดิบพอดีเลยนะ <chuckles> ใส่กันพอดีกับมือถือที่เราใส่แล้วก็บางทีมันจะได้ไม่ต้อง โดนสัมผัสขูดขีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นงาน
ค่ะ ชิ้นนี้เรียกว่าเป็น Zero Waste ด้วยค่ะเพราะว่าเป็นการนำเศษผ้าเศษที่เหลือจากการแปรรูป
อ๋อค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเสื้อผ้าสำเร็จรูป
ค่ะ ค่ะ
ซิ่นกระโปรง เราก็นำผ้าเศษมาทำเป็นกระเป๋า
อืม ก็คือเอาเศษผ้าที่ไม่ได้ไม่สามารถจะตัดเป็นเสื้อผ้าอะไรได้แล้วแล้วเราก็มาออกแบบให้เป็น
ชิ้นงาน
งานที่ออกมานะคะจะใส่เป็นกระเป๋าสตางค์หรือว่าจะใส่ มือถือก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเศษผ้าที่ กุ้นมากับงานผ้าฝ้ายด้วย ใช่ไหมคะ
เป็นผ้าไหมค่ะ
อ๋อไอ้งานกุ้นก็เป็นผ้าไหมเหรอคะ
ผ้าไหม จากศิลปาชีพด้วยค่ะคือเป็นผ้าเศษอะค่ะพี่
อ๋อๆค่ะๆ ค่ะค่ะคือไปรับเศษผ้ามา
ใช่
ค่ะแต่เราก็อุดหนุนทางศิลปาชีพไปใช่ไหมคะเศษผ้า
ใช่ค่ะ ก็ ไม่บอกราคาแล้วกันค่ะซื้อมาเป็นกิโล <chuckles>
ค่ะ อ๋อค่ะแต่ก็สามารถเอามาใช้แทนที่เราจะทิ้งขยะแล้วทำให้เกิดเป็น
ค่ะ
มลพิษต่อไปแต่ผ้าจริงๆมันก็ผ้าไหมมันก็ย่อยสลายง่ายกว่าพลาสติกอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเอามาทำยังไงให้เกิดประโยชน์แล้วก็เพิ่มรายได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะให้กับชุมชน
ค่ะ
อาค่ะ
ตอนหลังเราก็มีการนำนวัตกรรมเข้ามาร่วมในการผลิตแปรรูปสินค้าสิ่งทอของเราก็จะเป็นผ้าทอจากขวดพลาสติก
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
เรียกว่า Up Recycle ใช่ค่ะก็อย่างผ้าลายช้างอะค่ะเราก็จะออกแบบลวดลายแล้วก็
ตอนนี้ก็นิยมกันมากค่ะ อันนี้
ใช่ๆ
ค่ะค่ะ
ให้ลงทอ
อ๋ออันนี้ทำมาจากขวดพลาสติกเหรอคะ
ทอนำขวด ใช่ใช่ขวดพลาสติกค่ะ
อ๋อค่ะ
จะมีการยืดหยุ่น
เหมือนคล้ายๆกางเกงช้างไหมคะอันนี้
ก็ใช่กางเกงช้างค่ะเราขายที่โลตัสอยู่
กางเกงช้าง อ๋อค่ะ
แล้วก็ส่ง
แต่ว่านี่คือขวดพลาสติก
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้นี่เรียกว่านาโนเลยนะคะเพราะว่าจับไปตอนแรก
ใช่
ไม่คิดว่าจะเป็นผ้า เหมือนเป็นดูแล้วเหมือนกางเกงช้างทั่วๆไปผ้าฝ้ายแต่จริงๆพอจับแล้วนุ่มมากเลย
เป็นผ้าทอจากขวดพลาสติก
กลายเป็น ค่ะค่ะ
ก็
อย่างตัวหนึ่งนี่ใช้กี่ขวดนะคะ
1ตัวใช้ประมาณ10ขวด
10ขวดเป็นขวดเพชรใช่ไหมคะเพราะส่วนใหญ่เขาจะเน้นกันว่าเป็นขวดเพชร
ใช่ๆเขาจะเรียกว่าเพชร
ค่ะค่ะ
ก็เป็นตัว P ที่อยู่ในแบรนด์ด้วย
อ๋อค่ะ
<chuckles>
ส่วนอันนี้ก็เป็นกางเกง
เป็นผ้าธรรมดา
อันนี้เป็นผ้าฝ้าย
ใช่ค่ะ
นะคะ
สังเกตจับจะรู้เลยว่าไหนผ้า
ค่ะค่ะอันนี้มันจะเป็นแบบออกเป็นเหมือนเป็นตัวผ้ายืดหยุ่นได้
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งอันนี้ทั่วๆไปแต่อันนี้ที่แบบ เรา ไม่ต้องไปรีดอะ
ใช่ๆ
ถ้าคนเอาไปใส่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่กางเกงผ้าลายช้างยังไงก็ต้องรีดเพราะเป็นผ้าฝ้ายจะยับใช่ไหมคะแต่ถ้าอันนี้เนี่ยสวมใส่ซักเสร็จสะบัด
ค่ะ
ก็เอามาใช้ต่อได้เลย ก็เป็น
ตอนหลังเราก็มี request จากลูกค้าเป็นเสื้อยูนิฟอร์มด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะตอนนี้คนก็กระแสกางเกงช้างนี่ไปทั่วโลกแล้วนะ
ค่ะ
เหมือนน้องหมูเด้งเนี่ยนะคะ <chuckles> ก็ไปทั่วโลก
<chuckles> ลายหมูเด้งก็เริ่มมาแล้วค่ะ
ค่ะแต่ลายกางเกงช้างนี่ก็ตอนนี้หลายๆจังหวัดก็เริ่มมีลายของตัวเองขึ้นมา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีหม้อห้อม
อ๋อค่ะ ม
ค่ะ
ี
วันนี้ไม่ได้เอามาให้ดู
อ๋อไม่ได้เอามาใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นผ้าฝ้ายโทนสีน้ำเงินอะค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นหม้อห้อมอีกอันหนึ่งแต่ว่าเรามาปัก
เราเป็นเนื้อผ้าของ หม้อห้อมหม้อห้อมนี่จะเป็นผ้าของคนเหนือที่เขาใส่กันเป็นเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันเป็น
ค่ะ ไปวัดงานบุญค่ะ
อา อะฮะค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็มีส่งออกไปอินเดียจีนญี่ปุ่น
อือฮึ
สิงคโปร์
อืมแล้วการตอบรับของตลาดแต่ละที่อะคะเป็นไงบ้างคะ
รัสเซีย ก็ตอนนี้ก็โตทุกปีอะค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มมีการเขียนหลักสูตรเสนอเข้าสู่หน่วยงานราชการด้วยแล้วก็ชุมชนด้วยค่ะเพื่
ค่ะ อือฮึ
อขยายฐานการผลิตเพราะว่างานคราฟต์ยังไงเราก็ยังต้องทำมืออยู่ดี handmade เงี้ยค่ะ
อืม อืมอือฮึ ส่วนใหญ่คนต่างชาติเขาจะนิยมงานที่เป็น handmade ที่เป็นงานแบบทำด้วยมือ
แล้วความเป็นอัตลักษณ์ของไทยแล้วยิ่งงานทำมือน้ำหนักการลงเส้นเงี้ยค่ะมันจะไม่เหมือนกับที่อื่น
มากกว่า ค่ะ อือฮึ
แล้วอย่างผ้าไหมต่างชาติที่ไปเจอที่ว่าทำไมต้องเชียงใหม่
อืม ค่ะ
ลูกค้าบอกว่า ผ้าไหมทางเหนือเนี่ยนุ่มเบาไม่ระคายเคืองยืดหยุ่น
อืม
ตอนแรกเราก็บอก กหม่อนไหมก็มีนะบอก
อือฮึ
อยากไปเชียงใหม่ ไหมไม่เหมือนที่อื่น
อืม
ตัวไหมต้องไม่เหมือนแน่ๆเลย
อืม
ก็เลยวันนี้มาออกรายการก็เลย
ก็อาจจะเป็นในพื้นที่ของมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างอะนะคะคือตัว ตัวไหมเองใช่ไหมคะที่เป็นตัวหนอนที่เลี้ยงแล้วก็ตัวใบหม่อนที่เขา ใช้เลี้ยงตัวไหมเนี่ยกว่าที่จะ หาใบหม่อนมาก็ต้องปลูก ต้องมีพื้นที่ในการปลูกใบหม่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงนี่เคยเห็นการเลี้ยงเขาเนี่ยนะคะเห็นแล้วเหมือนเลี้ยงเด็กอ่อนมากๆค่ะเขาจะมีกระด้งอย่างสมมติกระด้งขนาดเท่าโต๊ะเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีตัวหนอน
ใช่ ใช่ค่ะ ว่า
วางแล้วก็ปิดด้วยผ้าขาวบาง
ก็
แล้วก็เขาก็จะป้อนใบหม่อนให้ตัวหนอนเนี่ยทานจนกระทั่งตัวเขาโตเต็มที่แล้วถึงจะเริ่มเข้าสู่ขบวนการในการผลิต
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นอาจจะที่บอกว่าความพิเศษของเนื้อเส้นไหมเนี่ยอาจจะเป็นจากพื้นที่ของภูมิภาคในภาคเหนือภาค ที่เป็นจังหวัดเชียงใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ทางเหนือของเราด้วย
อืม
แล้วทางเหนือเราหรือว่าเมืองไทยเนี่ยค่ะเราเกษตรกรรมเกษตรกรกันอยู่แล้วเงี้ยค่ะเพาะปลูกก็
อือฮึ
ปลูกหม่อน
อือฮึ
ขายขายลูกหม่อน
อืม
แล้วก็มีหนอนไหมมาเกาะ
อือฮึ
ตอนหลังก็เลยได้ผ้าไหมไปด้วยอะไรเงี้ย
อืมทีนี้อย่างเมื่อกี้ที่คุณอ้อพูดถึงในเรื่องของการเราบุกตลาดเวทีโลกอะค่ะเราได้มีการทำเก็บข้อมูลไหมคะว่า product สินค้าที่เขานิยม ในงานหัตถกรรมฝีมือของคนภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ยเขาชอบงานแบบไหนมากกว่ากันระหว่างงานที่เป็น handmade ที่เมื่อกี้เห็นน่ะนะคะหรือว่าจะเป็นแบบงานที่เป็นอันนี้เขาเรียก ZERO WASTE ค่ะ การตอบรับในเชิงการตลาดอะค่ะ
การตลาดถ้าพูดถึงการตอบรับจะเป็นงานคราฟต์งานศิลปะ
อืมอือฮึ
อัตลักษณ์ลายกนกทางไทยเนี่ยค่ะ
อื
งานทำมือก็ยังมีการตอบรับมากกว่า
ม อือฮึ
ก็โตทุกปี
ค่ะ
เราก็มีการส่งเสริมให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ศิลปะหัตถกรรม
ค่ะ
ก็รู้จักการทอ การด้น การย้อมสี
อือฮึ
ตัดเย็บตัดเย็บคือใครก็ตัดเย็บได้เงี้ยค่ะ
ค่ะ
แม้กระทั่งการนำ เราเรียกว่าในส่วนของอุตสาหกรรมเข้ามาช่วยเพราะว่าบางครั้งเราทำไม่ทันจริงๆค่ะ
อือฮึ อืม
ก็ลูกค้าก็เลยว่าเอาลายเนี้ย ไปทอเป็น
อื
up recycle ได้ใช่ได้ไหม
ม อือฮึ
หรือว่าไปทอเป็นผ้าฝ้ายทอเครื่องได้ไหม
อืม
แล้วนำไปสกรีนหรือว่านำไปทำลวดลาย
ค่ะอย่างกระเป๋าอันนี้เป็นงานมือก็ใช่ไหมคะ
ใช่ๆ
ค่ะแต่ก็ใช้ตัว ผ้าฝ้ายไหมคะตัวฝ้ายมาใช้ในการปักเนาะ
ใช่ๆ ใช่ๆ
แต่การออกแบบนี่ดู modern มากเลยถ้าอันเนี้ยเนี่ยถ้าเราไป บุกตลาดต่างประเทศนี่จะ
เรา
ได้ราคามาก
ใช่ๆเราขายที่เมืองไทย250
อุ๊ยตายแล้วถูกมากเลย
ต่างประเทศไปขายอยู่490 890
ก็ยังถูกอีก
ใช่ๆ
ถ้าพูดถึงนะคะเพราะว่ากว่าจะปักออกมาเป็นดอกได้แบบเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ง่ายๆเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นช็อปที่
อืม
Premium Outlet ค่ะ
ค่ะอ๋อที่อยู่ที่กาดผัดใช่ไหมคะ
ที่กาดวัวก็มีค่ะ
ค่ะ
ค่ะกาดผัดหรือ
กาดผัดนี่อยู่ที่ไหนนะคะตอนนี้
เชียงใหม่
หมายถึงพื้นที่ที่ถนนอะไรคะ
เชียงใหม่ฮอด108ค่ะ
อ๋อค่ะ
คนทั่วไปจะรู้จักชื่อว่าตลาดนัดทุ่งฟ้าบด
อือฮึ ค่ะ
หรือกาดงัวงัวก็คือวัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ออกเสียงงัวๆนะ <chuckles>
ใช่ถ้าคำว่ากาดผัดนี่คือเป็นโซนเสื้อผ้าแฟชั่น
อ๋อค่ะ
ค่ะคือเริ่มเดิมทีขายวัวควายเนี่ยค่ะขายสินค้าเกษตร
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นรูปที่เราไปออกบูธกับคุณเอ๋วัลภา
ค่ะ
ที่ AEC Trade
อือฮึ
ตอนนั้นเรามีโอกาสได้ส่งออกไปที่ยี่หู จีนเซี่ยงไฮ้อะค่ะ
อืม อือฮึ
แล้วทางคุณเอ๋เขามีท่าน มีการโคกับยี่หู International Export ก็เลยมีโอกาสได้ไปทำงานร่วม
ค่ะ อือฮึ
กับท่านเนี่ยค่ะแล้วก็นำสินค้าของพระองค์ท่านองค์พาไปด้วย
จริงๆเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าผ้าฝ้ายที่เป็นผ้าทอมือจากภาคเหนือเนี่ยจะมีให้ความอุ่นมากกว่าฝ้ายทั่วๆไป เหมือนกับมันจะมีวัสดุของตัวผ้าที่ทำให้เรื่องของประมาณว่าใส่แล้วเนี่ยอุ่น
อุ่นและบางเบา
อานะคะก็จะมีคุณสมบัติพิเศษมากกว่าที่อื่นฉะนั้นเวลาเราไปต่างประเทศไปบุกตลาดต่างประเทศที่มีอากาศหนาวเย็นกว่าเราเนี่ยก็จะได้รับการตอบรับเยอะมากใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะแม้กระทั่งถ้าเกิดไปเดินตลาด
ค่ะ
ถ้าคุณก้อยไปถามราคา
อืม
ผ้าฝ้ายทอกรุงเทพผ้าฝ้ายทอเชียงใหม่
อือฮึ อืม
แพงกว่ากรุงเทพ10 บาทต่อเมตร
อืม
เราเป็นคนผลิตเรายังถามทำไมคุณยอมซื้อแพงกว่า บอกว่ามีไม่เยอะและใส่แล้วอุ่น
อือฮึ อืม
ใส่แล้วอุ่นแต่แห้งง่ายและบางเบา
อืมอย่างอันนี้ก็ยังติดใจอยู่นะคะว่ามองตอนแรกนึกว่าเป็นฝ้ายนะคะแต่พอจับแล้วเนื้อนิ่มแล้วบางมันเป็น งานที่เกิดขึ้นจากการช่วยรณรงค์ในเรื่องของลดโลกร้อน
ใช่ค่ะเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับโลตัส
ค่ะ อ๋อค่ะ
ในเครือ CP Extra ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็ถ้าคนไทย
ๆค่ะ
อย่างที่พี่ก้อยถามก่อนอัดรายการถามว่า
ค่ะ
เฮ้ยคนไทยซื้อที่ไหนได้บ้างก็
อือฮึ
โลตัสค่ะ 42 สาขาใช่ค่ะ
ให้ไปที่โลตัสได้เลยใช่ไหมคะ
ก็โซน tourist
ถามราคาได้ไหมคะราคาที่จำหน่ายอยู่
เนี่ยค่ะแขวนเนี่ย 159
ประมาณ ค่ะ อ๋อก็ไม่แพงเพราะปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ100กว่าไม่เกิน200ถึง 199คือพวกนี้ก็คือที่เป็นวัสดุที่ทำมาจากขวดพลาสติกทั้งหมดเลย
139 99 ค่ะ และผ้าฝ้ายค่ะ
ใช่ไหมคะ และผ้าฝ้ายส่วนหนึ่งแต่ว่าที่พี่สนใจพี่ก้อยว่าการส่งเสริมให้ นิยมหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการรีไซเคิล อย่างที่พูดถึงว่า ZERO WASTE เนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราช่วยหนึ่งลดโลกร้อนแล้วก็ขยะบ้านเราวันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะเราก็ยังอยู่ใน ถึงจะเป็นประเทศที่อยู่ระหว่างพัฒนาแต่ว่าจริงๆแล้วเรามองเห็นว่าคนไทยเริ่มให้ความสำคัญกับการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ค่ะก็อยากให้ คุณอ้อได้ทิ้งท้าย ให้ผู้ชมได้เห็นถึงว่าวันนี้เราอยากจะให้ คนไทยช่วยกันรณรงค์แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของหัตถกรรมงานที่เป็นแบรนด์ของไทยล้านนาเพื่อให้ไปสู่เวทีโลกหรือว่าช่วยกันส่งเสริมด้วยการใช้นะคะเราไม่ต้องไปใช้ผ้าอื่นที่ไหนก็ใช้ผ้าไทยนี่แหละค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะในส่วนของสินค้าไทย เราจะเป็นหนึ่งในการส่งออกสินค้าอัตลักษณ์แฟชั่น ค่านิยมผสมผสานไทยล้านนาจีนส่งออกเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะก็และฝากตัวสินค้าที่เป็น up recycle และสินค้าที่เป็นผลิตจาก ผู้พิการทางสายตาผู้พิการทางสมองค่ะเพื่อให้กลุ่มนี้มีรายได้ค่ะหากสนใจก็ติดต่อผ่านทางบริษัทแล้วก็ทางรายการด้วยคุณก้อยฝากไว้ด้วยค่ะแล้วก็มีในส่วนของกองทุนออมสินเนตรฤทัยค่ะสามารถติดต่อได้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ร้านนาลีค่ะทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ค่ะก็จะเป็นงาน
ค่ะ
ออเดอร์ OEM แล้วมีส่วนลดให้นะคะ 10% หน้าร้านเลยให้กับทุกท่าน
สำหรับคนที่อยากจะเอาไปเพื่อไปโดยเฉพาะ การให้ของขวัญเนี่ยนะคะให้กับ คนที่เรารักหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยของขวัญที่ดีที่สุดก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการสนับสนุน ผู้ด้อยโอกาสหรือผู้พิการนะคะ
แล้วก็สนับสนุนจากคนไทยด้วยกันเนี่ยค่ะเราเริ่มจากคนไทยด้วยกันก่อนแล้วค่อย
ค่ะ
ส่งออกไปต่างประเทศค่ะ
ค่ะอันนี้ก็อยู่ภายใต้แบรนด์กาดผัดฮอมใช่ไหมคะ
กาดผัดด็อกเตอร์พา
อ๋อชื่อแบรนด์กาดผัดดรภาแต่ว่ามีวางจำหน่ายให้เห็นหรือว่าไปเลือกที่จะอุดหนุนได้นะคะ
กาดผัดครัวฮอมบ้านเรายังเป็นครัวฮอมอยู่ค่ะ <chuckles>
ค่ะค่ะกาดผัดครัวฮอมนะคะที่เป็นภาษาเหนือนะคะ
ใช่ค่ะแต่ภาษา International เขาจะเรียกด็อกเตอร์พา
อ๋อค่ะ
กาดผัดด็อกเตอร์พาเราก็กาดผัดด็อกเตอร์พา
ค่ะ
เพราะว่าอ้อจบสัตวบาลด้วยค่ะ
อืมค่ะก็เป็นคุณหมอทางสัตวแพทย์นะคะแต่ว่าวันนี้ใจรักในการที่อยากจะช่วยสืบสานนะคะศิลปะล้านนาแล้วก็งานหัตถกรรมต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะในการส่งเสริมนะคะผู้พิการแล้วก็
ก็มาทำต่อที่บ้าน
ผู้ที่ยังอยู่ในทัณฑสถานหญิงทั้งหลายเนี่ยก็ให้เขามีโอกาสได้ออกมาเพื่อที่จะมาทำงานมีอาชีพมีรายได้แล้วก็ไม่เป็นภาระของสังคมค่ะ วันนี้ก็ได้ รับความรู้ดีๆแล้วก็ชื่นชมนะคะในพลังของคุณอ้อที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันขับเคลื่อนสังคมไทยแล้วก็ช่วยกันสืบสานรักษาศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นของล้านนาให้คงอยู่ค่ะก็สำหรับวันนี้รายการรักเมืองไทยก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณกชพรจันแก้วนะคะท่านเป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์ไทยล้านนาที่กาดผัดครัวฮอมหรือที่เราเรียกกันว่ากาดผัดดร.พาค่ะก็อยากให้คนไทยได้มีส่วนร่วมในการที่จะส่งเสริม งานผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากฝีมือของคนไทยด้วยนะคะก็ทำให้ ประเทศไทยจะได้มีในเรื่องของพลังของการแข่งขันเสรีทางการค้าในเวทีตลาดโลกด้วยค่ะวันนี้ดิฉันดร.ฐานิยาพงศิรินะคะแล้วก็คุณกชพรจัดแก้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ